เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น วันนี้เราจะพูดถึงข้อคิดดีๆจากหนังสือ Atomic Habits กัน หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือขายดีมาก เพราะเขาเชื่อว่าการเปลี่ยนนิสัยนิดเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้แล้วล่ะ มันเริ่มกันที่ด้วยข้อแรกเลย เขาบอกว่า นิสัยที่เปลี่ยนนิดเดียว นิสัยทีละนิดเนี่ย อันเนี้ยมันมีผลมากเลยนะ เพราะต่อให้มันจะเปลี่ยนนิสัยนิดเดียวก็จริงเนี่ย แต่มันสามารถที่จะทำให้ ผลลัพธ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปได้เยอะ เพราะทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันรวมกันมันก็มีผลมาก ข้อที่2ก็คือการสร้างนิสัย เขาก็มีพูดถึงการสร้างนิสัยนะ มันมี4 step แต่กำลังจะเล่าให้ฟังว่าถ้าเรามี step ในการสร้างนิสัยใหม่ๆขึ้นมา เราก็เลิกทำนิสัยเก่าเนี่ย อันเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนนิสัยได้ง่ายยิ่งขึ้น ข้อ3ก็คือการสะสมนิสัยอะนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีนิสัยเดิมๆที่ทำมาหลายสิบปีละ แล้วก็ไม่ได้กลับมาดูเลย ถ้าเราเนี่ยเริ่มค่อยๆเก็บสะสมนิสัยใหม่ๆขึ้นมาทีละนิดทีละนิดใช่ไหม อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างนิสัยที่ดีได้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างเช่น สมมุติว่าสมัยก่อนเนี่ย คนก็คือกินอะไรก็ไม่ได้คิดใช่ไหม โอ้ขอให้เป็นไส้กรอกทอด หรือแบบไส้กรอกอีสานอะไรเงี้ยชอบหมด อันเนี้ยถ้าเรารู้แล้วว่าเรากินอาหารที่เป็น processed food ไม่ดีเนี่ย เราค่อยๆเลิกก่อน สะสมนิสัยเลิกกิน แล้วไปสะสมนิสัยการกินอาหารที่ดีขึ้น เลือกอาหารในการกิน อันเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนสุขภาพไปเลยนะ ข้อที่4ก็คือเป็นกฎ2นาทีของเขาอ่ะ เขาบอกว่าให้เอาแบบนิสัยอ่ะแบ่งเป็นอันเล็กๆๆๆๆๆๆเป็น step step ง่ายๆที่แบบ2นาทีเสร็จใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่เสร็จภายใน2นาทีอ่ะมันง่ายที่จะสร้างนิสัย สมมุติถ้าเราบอกว่าอ่ะเราเป็นคนไม่กินผัก เราอยากจะแบบฝึกนิสัยกินผัก เอาง่ายๆมากเลย ก็คืออาจจะเริ่มด้วยของอร่อยก่อนเนาะ เอาผักอบแห้งเนี่ยมาวางไว้ก่อนใกล้ๆมือ ถ้าอะไรที่ทำได้ทีละนิดทีละนิดเนี่ย เราค่อยๆฝึกกินทีละนิดทีละนิด มันก็ง่ายมันก็สร้างนิสัยใหม่ได้ละ ข้อที่5ก็คือต้องออกแบบสภาพแวดล้อมด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสภาพแวดล้อมมันก็มีผลต่อนิสัยของเราอะนะ ถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีมันก็ทำให้เราเนี่ยไปทำนิสัยที่แย่มากยิ่งขึ้น เอายกตัวอย่างง่ายๆเรื่องกินอันนี้ชัดเจนมาก สมมุติเป็นคนที่แบบโอ้ชอบกินกระจุกกระจิกชอบกินไม่หยุดใช่ไหม วันหนึ่งไม่ได้กิน3มื้อกินประมาณ10มื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็คือสภาพแวดล้อมอะมันก็มีผล สมมุติว่าเราอยู่ในบ้านที่แบบโอ้มีของกินวางทุกที่เลย แล้วก็มีแต่ขนมกรอบๆด้วย อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนนิสัยยาก แต่ถ้าเราออกแบบสภาพแวดล้อมใหม่ก็คือเราไม่ซื้อขนมกรอบๆเนี่ยเข้ามาในบ้านเลยใช่ไหม เราไม่มีอะไรกิน เดี๋ยวเราก็ฝึกไม่กินเอง แล้วเราค่อยฝึกใหม่ที่ว่าเติมของที่มีประโยชน์เข้ามา เดี๋ยวเราค่อยๆกินของที่มีประโยชน์เอง ข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของการทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอ่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปโฟกัสที่การทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำบ่อยๆเพื่อสร้างนิสัยเพราะถ้าเราทำต่อเนื่องทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าบางคนที่ทำงานออฟฟิศอาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยแล้วก็เนี่ยฉันก็อยากออกกำลังกายนะแต่ก็ไม่เคยทำได้ทีเลยอันนี้ก็คือง่ายมากเลยก็คือทำให้บ่อยๆใช่ไหมก็คือตั้งนาฬิกาไว้เลยทุกๆ1ชั่วโมงเราจะลุกขึ้นมายืดตัว5นาทีทุกๆ1ชั่วโมงลุกขึ้นมายืดตัว5นาทีเราก็จะค่อยๆขยับตัวทีละนิดทีละนิดมันก็จะค่อยๆสร้างนิสัยใหม่ให้กับเราได้ ข้อที่7ก็คือเป็นนิสัยแบบ identity base นะก็คือสมมติว่า เราอยากจะเป็นคนแบบไหนอ่ะ เราก็สร้างนิสัยให้เหมือนกับคนอย่างนั้นสมมติว่าเราบอกว่าโอ้ฉันอยากเป็นคนผอมจังเลยก็ต้องไปดูนะว่า คนผอมเนี่ยเขานิสัยยังไงใช่ไหมนิสัยเขาก็คือไม่กินนอกมื้อ เราก็ไม่ต้องไปกินนอกมื้อบ้าง แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่กินผัก เราก็ไปกินผักกับเขาบ้างอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรารู้เราอยากเป็นแบบไหนก็ค่อยๆฝึกนิสัยแบบนั้นไป ข้อที่8ก็คือต้องคอยติดตามนิสัยของตัวเองด้วยนะเช่นสมมติว่าโอ้ฉันอยากออกกำลังกายก็ต้องมีตารางจดไว้เลยว่าไหนวันไหนเราออกกำลังกายบ้างวันไหนเรายืดตัวไหนเราทำอะไรบ้างเพราะถ้าเราไม่คอย track นิสัยของเราเนี่ยบางครั้งเราก็ลืมแล้วก็ไม่ได้ทำก็มีนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเราต้องพัฒนาตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคอยติดตามอย่างต่อเนื่องว่านิสัยใหม่ที่เราพยายามจะฝึกเนี่ยมันทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่า ข้อที่9ก็คือเขาเรียกว่า Goldilocks Rule นะก็คือว่าพยายามจะฝึกทำนิสัยที่มันไม่ได้ง่ายเกินไปไม่ได้ยากเกินไปที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาแล้วก็เขาเรียกมีแรงใจในการทำต่อไปอะได้ สมมติถ้าคนที่อยากลดความอ้วนเนี่ยก็ต้องค่อยๆฝึกนิสัยไปเพราะว่าบางเรื่องอะสมมติบางคนจะพูดว่าอุ้ยหยุดกินอันนี้สิมันดูเหมือนไม่ยากนะ แต่ว่าจริงๆคือมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับคนบางคนที่ติดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆฝึกไป แล้วก็ข้อ10เนี่ยก็คือมันสำคัญมากเลยที่เราอ่ะก็จะต้องคอยแบบ reflect ตัวเองแล้วก็รีวิวก็คือพูดง่ายๆคือทำเป็นประจำอาจจะสักอาทิตย์นึงก็ได้ก็คอยมาดูว่า นิสัยใหม่ที่เราสร้างเนี่ยเป็นยังไงบ้าง step มันไปถึงไหนแล้วเราต้องปรับอะไรไหมเพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้เพราะว่าเป้าหมายแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันสมมติถ้าเป็นเป้าหมายเรื่องน้ำหนักใช่ไหมอาจจะต้องลดการกินเปลี่ยนของการกินออกกำลังกายแต่ถ้าเป้าหมายเป็นเรื่องเงินอาจจะต้องแบบ หยุดการใช้จ่ายใช่ไหมหรือใช้จ่ายให้น้อยลงวางแผนเรื่องการเงินมากขึ้นหารายได้มากขึ้นเอาเงินไปลงทุนอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเราจะได้สร้างนิสัยใหม่ๆให้ถูกหนังสือเล่มนี้คนชอบเพราะว่าเขาทำให้รู้สึกว่าการสร้างนิสัยใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้ยากเพราะฉะนั้นเมื่อฟังแล้วเนี่ยลองค่อยๆฝึกสร้างนิสัยใหม่ๆที่ดีๆให้กับตัวเองเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เป็นคนที่ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆ